ว่าเป็นสุขภาพจิตนะคะ ออกมาเตือนพี่น้องประชาชนเลยค่ะว่าต้องสังเกตอาการกันนะคะ ต้องรู้เท่าทันสัญญาณเตือนโรคซึมเศร้าค่ะ เพราะว่ามีหลายกลุ่มนะคะที่ไม่รู้ตัวว่าเป็นปรากฏว่าอาการของบางกลุ่มเนี่ยมีลักษณะพอได้พูดคุยกับคุณหมอแล้วอ้าวเราป่วยโรคซึมเศร้าซะแล้วค่ะ
อืม
นายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุกนะคะอธิบดีกรมสุขภาพจิตค่ะได้เปิดเผยว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยถือว่าเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของสมอง ในส่วนที่มีผลกระทบต่อความคิด อารมณ์ ความรู้สึก พฤติกรรมรวมไปถึงสุขภาพอื่นๆค่ะ อาการที่เราจะพบเนี่ยมันมีหลายอาการเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นอาการเศร้า เบื่อหน่ายหงุดหงิดฉุนเฉียว ไม่อยากทำอะไร รู้สึกสิ้นหวัง ร่วมกับมีอาการนอนไม่หลับไม่อยากอาหารสมาธิลดอ่อนเพลีย ขาดความมั่นใจ การตัดสินใจไม่ดี อาการพวกนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีมากเกินไปเนี่ย มันจะส่งผลถึงการเกิดปัญหาในการใช้ชีวิต บางคนนะคะก็จะมีการคิดที่อยากจะฆ่าตัวตายร่วมด้วย พบว่าคนไทยนะคะป่วยเป็นโรคซึมเศร้ากว่า 1.2 ล้านคน หลายคนนะคะมีอาการแต่ไม่ได้เข้าใจหรอกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันคือโรคซึมเศร้า หรือว่าคิดว่าไม่เป็นอะไร จนอาการเนี่ยมันทวีความรุนแรงแล้วมันก็มากขึ้น บางคนอาจจะแสดงออกมาตรงข้ามเพื่อยังบอกว่าเรายังไหว บางครั้งนะคะก็เรียกภาวะซึมเศร้าว่าภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้น ก็คือพยายามแสดงพฤติกรรมที่มันตรงกันข้ามกับความรู้สึกออกมาค่ะ คือการแสดงพฤติกรรมที่มันดูไม่ออกเลยว่าจริงๆแล้วเราป่วยด้วยโรคซึมเศร้า แทนที่จะรู้สึกเศร้าหดหู่หงุดหงิด เก็บตัวร้องไห้ กับแสดงออกถึงความรู้สึกตรงกันข้ามอย่างที่บอกไปก็คือการยิ้มหัวเราะแล้วก็คิดว่าฉันไม่เป็นอะไร
ซึ่งการดูแลที่สำคัญนะครับก็คือคนใกล้ตัวเลย เพื่อนครอบครัวหรือว่าคุณครูนะครับก็ช่วยกันสังเกตแล้วก็เฝ้าระวังผู้ที่มีประวัติโรคซึมเศร้า หรือว่าผู้ที่มีอาการนะครับอย่างเช่นนอนไม่หลับกินไม่ได้นะครับแล้วก็เมื่อรู้สึกว่าคนใกล้ชิดเนี่ยมีปัญหาก็สามารถแนะนำแบบสำรวจภาวะซึมเศร้า และสุขภาพใจนะครับได้ผ่านทาง www.wadjai.com นะครับสามารถชักชวนนะครับแล้วก็แนะนำไปพบบุคลากรทางด้านสุขภาพจิต เพื่อไม่ให้สายเกินไปครับแล้วก็เข้าสู่การรักษาได้อย่างทันท่วงที ซึ่งหากมีปัญหานะครับก็สามารถรับคำปรึกษาที่สายด่วนสุขภาพจิตนะครับ1323นะครับ1323นะครับได้ตลอด 24 ชั่วโมง